เราฝึก เราฝึกอารมณ์ของตัวเองฝึกเพื่อทำความรู้สึกตัวเพื่อให้เห็นอารมณ์ พอเห็นอารมณ์แล้วก็เลยรู้ว่าอ๋อที่แท้มันต้องฝึกมาตรงนี้เองเหรอ เราไม่ต้องไปเสียเวลา เราไม่ต้องไปเสียเวลา ไปนั่งเรียนตำราหรือทฤษฎีเพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากพ้นทุกข์อยาก บรรลุมรรคผลอยาก อยากเห็นจิตเดิมแท้อยาก ตกสภาวะ จิตอยากเข้าใจจิตประภัสสรจิตเดิมแท้ว่ามันเป็นยังไงวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่าย เข้าใจง่ายและได้ผลรวดเร็วมาก ก็ ลองอธิบายเพิ่มเติมอีกหน่อยว่าเนี่ย วันนั้นที่โดนกระทบอารมณ์แล้วรู้สึกยังไงอืม
ก็ วันแรก ๆ ที่ฝึกแรก ๆ ก็พอมีอารมณ์กระทบมันก็หวั่นไหว มันก็กระเพื่อม
อืม
แต่พอฝึกหลายวัน พอมีอารมณ์มากระทบ มันก็รู้สึกรู้เท่าทันอารมณ์ แล้วก็ไม่กระเพื่อมไปตาม ไปตามที่เราสัมผัส
อืม
เสียง
อืม
ที่พอใจหรือไม่พอใจ พอพอใจเราก็หลงใหลไปกับความพอใจ พออารมณ์มากระทบไม่พอใจ เราก็ไหล แต่พอเราฝึกหลาย ๆ วันเข้า อารมณ์เหล่านั้นมันก็จะสั้นลงครับ มันจะสั้นลง มันจะรู้เท่าทันแล้วมันจะไม่กระเพื่อม จะไม่หวั่นไหว มันจะไม่โกรธ มันก็จะโกรธก็จะสั้นลง
มันสั้นลงมันรวดเร็ว
ครับ มันก็ ครับมันก็
เพราะสติมันอยู่ตลอดพอเราฝึกสติจนแบบมันเป็นอัตโนมัติแล้วมันจะพอไหลก็รู้หลงก็รู้ว่างว่างจากความคิดก็รู้ปรุงก็รู้ไม่พอใจก็รู้พอใจก็รู้เนี่ย
ครับ
สติมันจะไปเบรก
ครับมันมันก็จะถอนความพอใจและความไม่พอใจ
ทุกอารมณ์ อืม
ได้
ก็นี่แหละผลของการปฏิบัติ
ครับ
ท่านนี้ฝึกเพียงแค่สิบวันเท่านั้นเองไม่ได้ใช้เวลานานเลยเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่าน อยากให้ทุกท่านเนี่ยลองเปิดใจลองมาฝึกฝน ฝึกฝนเรียนรู้ด้วยตัวเองเดี๋ยวถ้าเกิดว่าครูดาวหรืออาจารย์ดาวมีพื้นที่ปฏิบัติธรรม มีพื้นที่ปฏิบัติธรรมแล้วอยากจะเชิญทุกท่านที่มีความสนใจ ที่จะปฏิบัติธรรม ให้
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้เรากำลังรอเขาอยู่นะครับ เขาข้ามมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าเขาเดินมาหารถเราตอนไหน รถเราก็จอดอยู่รออยู่นี่นะครับ ตอนนี้ก็ หกโมงห้านาทีนะครับของวันที่ยี่สิบเก้า เดี๋ยวรอดูเขาก่อนว่าเขาจะเดินมาตรงไหน เดี๋ยวเราจะรอหลบมุมตรงนี้เดี๋ยวเขาเดินมา ดูว่าจะเจอไหม เดี๋ยวรอดูเขาก่อน ไม่แน่ใจว่าเชื่อ อ้าว <laughs> มาละเจอละ โอเค มาละเจอกันละโอเคละมาละ <laughs> มาเจอกันละเอาขอกอดกัน โอเคขึ้นรถ เดินขึ้นรถกันละท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศของการที่จะเดินไปขึ้นรถ โอเคครับไว้แค่นี้ก่อน